จะรักสักกี่รัก เก็บในใจ ใครจะรู้ ไม่ทำให้เขาดู เขาจะเห็นรักนั้นหรือเปล่า ต้องฝันสักกี่ฝัน ก็เป็นเพียงแค่ภาพเงา หากหัวใจเรา ไม่ลงมือทำให้เป็นจริงได้ ถ้าก่อความกลัวปั้นเป็นความกล้า ถึงไกลสุดตา
ครับผมสวัสดีครับ
ไม่เกินใจ
สวัสดีครับพี่เอ่อมื้อนี้ช่องวสันต์ดาวเทียมครับ กับรายการคนกับป่า ได้มาเยี่ยมเยียนสวนมื้อนี้เป็นเอ่อเป็น เพื่อเป็นการเรียนรู้ ต่อกันนะครับเนาะเรียนรู้แลกเปลี่ยนความคิดกันในการปลูก ในการปลูกต้นไม้ปลูกเอ่อของอยู่ของกินนำเห็นว่าเฮ็ดสวน พื้นนี้มานี่คือมีทั้งทั้งหลายอย่างหลายแบบ แต่ส่วนมากสิเน้นเป็นพวกต้นไม้ป่า
ค่ะ
หรือไม้เศรษฐกิจในอนาคตเนาะ
ค่ะ
ครับอยากให้คุณพี่นี่แนะนำ เอ่อตัวเจ้าของแล้วก็แนะนำสวนนะครับว่าเป็นจังไดความเป็นมาครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อนางสุนิสา วรรณแก้วค่ะ อยู่บ้านบ่อทองตำบลตาสาบ
ครับ
อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับ
สวนนี้ส่วนมากก็สิเน้นไม้ป่าเนาะค่ะเนาะอั่น
ครับ
แล้วก็สิมี อ่า โคกหนองนานำ ก็สิมีผสมผสาน มีกล้วย มีข่า ตะไคร้
ครับ
ก็สิมีบักม่วง
ครับ
ค่ะ
ครับที่ผมเข้ามาในในทางที่เขาออกจากบ้านมาเป็นเป็นติดหน้าหน้าติดบ้านเนาะ
ค่ะ
ผมไม่แปลกใจเอ๊ะคือจังมีแต่ต้นไม้ในถนนเฮ็ดถนนแล้วก็ คือด้านหน้าขึ้นเป็นถนนหนทางแล้วก็ปลูกต้นไม้รอบข้าง
สอง
เจตนาคือเห็นเป็นจังไดครับ
คือเฮ็ดสิให้ ไอ้ที่ข้างข้างได้มีปุ๋ยโดยที่เราบ่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเนาะ เพื่อว่าใบ อั่น ใบไม้เพื่อมันใหญ่อนาคตเนาะ
ครับ
มันสิได้ร่วงหล่นลงใส่นาเรา มันสิได้เป็นปุ๋ย
ครับ
ให้นาเรา แล้วก็ปลูกไว้ให้ลูกหลานนำในอนาคตได้เป็น แหล่งโอโซน แหล่งอากาศ
ครับ
ที่บริสุทธิ์
ตอนนี้ แต่ก่อนนั่นคือจังเฮ็ดนาเนาะครับเนาะเฮ็ดนาหมดพื้นที่นี่จักไร่ครับพื้นที่
ค่ะ พื้นที่ทั้งหมดยี่สิบสามไร่ค่ะ
ยี่สิบสามไร่
ค่ะ ก็แบ่ง
ตอนนี้ ตอนนี้แบ่งเฮ็ด แบ่งเฮ็ดนา โซนหนึ่ง
ค่ะ
ปลูกไม้ป่าข้างหนึ่ง
ค่ะแล้ว
แล้วก็ในถนนนี่ก็เฮ็ดเป็นแบบถนนเอ่ออุโมงค์ต้นไม้
อุโมงค์ต้นไม้ค่ะ
ยาวจักเม็ดครับฮู้บ่อุโมงค์ต้นไม้สุดสุดหน้านี่
ประมาณ ประมาณ สองร้อยหรือสามร้อยเมตรนี่ล่ะค่ะ
โอ้ตัว
สามร้อยเมตร เพราะว่ามันถึงนู่นนำ
ถึงต้นมองว่ามีโคกหนองนานำบ่ครับ
ปลูกยาวถึงนู่น ค่ะ แม่นค่ะ
อ๋อครับตอนนี้การการที่เฮ็ดจังซี่นี่คือความคิดเป็นจังไดครับคืออยากเฮ็ดไอ้แบบว่าหนึ่งมีโคกมีนาแล้วแต่บ่อยากเฮ็ดนาสินะอยากเฮ็ดอันอื่นไปซั่นเป็นจังไดครับ
ค่ะ ก็อยากเฮ็ดผสมผสานเนาะ ตามหลักเศรษฐกิจของพ่อหลวงเราเนาะ เบิ่งตัวอย่างของคนรุ่นก่อนก่อนที่เพิ่นเฮ็ดมา
ครับ
เพิ่นประสบผลสำเร็จ เห็นแล้วก็อยากเฮ็ดตามเพิ่น
ครับ
อยากให้ลูกหลานได้มีหยังล่ะ มีแหล่งอาหารไว้ท่ากินเนาะมีอย่างน้อยถ้าป่าไม้เราใหญ่ก็สิมีเห็ดมีหยังออกให้ลูกหลานเราได้กิน
ครับ ครับตอนนี้เห็นผมเห็นเนาะมีอันนี้คือปลูกใหม่ประมาณจักปีครับป่าทางนี้ต้นไม้ทางนี้
ค่ะ สามปีเข้าปีที่สี่นี่ค่ะย่างปีที่สี่
ครับตอนนี้เห็นฝั่งหนึ่งอยู่เฮาอยู่นี่ตอนนี้อยู่ซ้ายมือนี่
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ครับซ้ายมือนี่คือเป็นป่าใหญ่
ป่าใหญ่ค่ะ
ป่าใหญ่เป็นเครือญาติเป็นพี่น้องกันบ่
เป็นญาติกันค่ะเป็นเครือญาติ
อ๋อแต่นี่เพิ่นปลูกมาโดนแล้ว
ค่ะ โดนแล้วได้สิบกว่าปีแล้ว
ครับ แต่นี่เคยคิดจังไดครับตอนเพิ่นปลูกเทื่อแรก
โอ้ เห็นเพิ่นปลูกเทื่อแรกก็ซื่อซื่อเนาะ บ่ บ่ทัน ตอนนั้นบ่ทันอยากปลูก <chuckles>
บ่ทันเข้าเส้น
บ่ทันเข้าเส้น <chuckles> แต่ตอนนี้ โอ้ แต่พอมาหลังหลังเห็น โอ้ ย่างเข้าไปมันเย็นมันร่มรื่นเนาะ
ครับ
ก็เลยเกิดความคิดอยากสิปลูกคือเพิ่น
อยากได้คือเพิ่น
อยากได้คือเพิ่น
อยากมีต้นไม้เป็นป่าคือเพิ่น
ค่ะ แม่น
แต่ว่าหมู่เฮานี่ก็อาศัยตามแรง
ค่ะเฮ็ดตามแรงตามกำลัง
ตามแรงตามกำลังว่าปลูกได้ส่ำนี้ ต้นนี้ปลูกผ่านมานี่สามปีถึงสี่ปีเนาะ
ค่ะกำลังย่างปีที่สี่ค่ะ
ไอ้โซนโซนต้นไม้น้อยอยู่ฝั่งนี้ ที่มีตรงงานหน้านั่นสละไว้เลยแม่นบ่
ค่ะ สละเลย
งานหนึ่งประมาณจักไร่เนาะเพิ่นสละไว้นั่นที่ปลูกบักพร้าวปลูกหยังกันนะ
ประมาณ ประมาณสักสามไร่ค่ะ
บ่สละคือปลูกยางนาปลูกบักพร้าวใส่นำกันไปเลย
ค่ะปลูกบักพร้าวใส่นำกันไปเลย
บักพร้าวนี่เป็นบักพร้าวแบบไหนพร้าวบ้านมะเฮาหรือเปล่า
บัก พร้าวพื้นบ้านเราค่ะปลูก
พร้าวพื้นบ้านผ่านแก้วผ่านแก้งเนาะพร้าวแก้งพร้าวนี่
ค่ะบักพร้าวอันกะทิ บักพร้าวแกง
ครับ
เฮ็ด
พร้าวพื้นบ้าน
อัน
ก็คิดว่าปลูกไว้นี่มันได้แน่บ่ได้แน่ก็ลองมึงเนาะไอ้บักพร้าวก็ว่ามันบ่มีน้ำหด
ค่ะ ก็ บ่มีน้ำรด
แต่นี่ระบบน้ำตัวนี้ใช้แบบ
โซลาร์เซลล์ค่ะ
โซลาร์เซลล์แผงหนึ่ง
แผงหนึ่งค่ะ
ครับตัวนี้
ในโคกหนองนาใช่
ครับเห็นเห็นสาสานี่สองหน่วยสาสองลูก
สามค่ะ สามค่ะ
สามลูก
สามลูกค่ะ
ไอ้ลูกแรกนี่อยู่ว่างนี่นี่คืออันไหนครับอยู่
อันนี้คือเป็นของกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ครับเพิ่นมาจกให้ซื่อๆคือกัน
หนึ่งไร่เพิ่นมาจกให้สมทบสองพันห้าค่ะ
โอ้ครับ
แล้วบัด
สองโทสองพันห้านี่คือประจำปีสองพันอะไรสองพันหกสิบสองเนาะ
สิบสองค่ะ ค่ะ
ขนาดก็ประมาณหนึ่งพันสองร้อยหกสิบลูกบาศก์เมตร
ค่ะ
ครับจุน้ำได้หลายเติบอยู่แต่เป็นโครงการที่มอต้องสมทบทุน
สองพันห้าค่ะ
สองพันห้า ครับตอนนี้ก็บ่แม่นว่าปล่อยให้ร้างเนาะก็ยังปลูกบักพร้าวยังไว้อยู่
ค่ะ ปลูกบักพร้าว
บักม่วง
บักม่วง ปลูกไผ่อยู่ค่ะ
ครับ พอขุดต้นนี้แล้วปุ๊บ แต่เห็นสาอยู่ฝั่งพูนฝั่งตะวันตกนั่นคืออันใดอีกเนาะ
อันนั้นคือเป็นโครงการของโคกหนองนาโมเดลค่ะ เข้าร่วมโครงการสามไร่ค่ะ
ของ ของพ่อช่อบ่ครับ
ของ พช
พ่อช่อขู่ขันพ่อเนาะ
ค่ะ ของกรม
ครับต้นใดนะเพิ่นสามไร่
ค่ะ
ตอนนี้ได้มีการเอามือเอาแห้งกันอยู่
ค่ะ
ตอนมาปลูก
ค่ะ ได้มีการห่มดินค่ะ เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชค่ะ
ครับ
มีการห่มดินห่มหยังอยู่ค่ะ
ครับตอนนี้เห็นปลูกไม้ปลูกหยังไว้ทุนมีสปริงเกอร์หด
ค่ะ
น้ำพอใส่บ่เนาะนั่น
พอใช้อยู่ค่ะ แต่ว่าก็ยังบ่ทัน
ครับ
อั่น ติดสปริงเกอร์บ่ทันทั่วถึงดีปานใด
อ๋อความลึกลึกบ่ได้ครับตรงตรงสาหม่องตรงหม่องปั๊มน้ำลงนะครับ
น่าจะประมาณหกเมตรค่ะ แต่บ่ถึงดอก เพราะว่าน้ำเพิ่นออกเร็วค่ะ น้ำ
โอ้น้ำน้ำเป็นตาน้ำบอก
ขุดไปได้สามเมตรน้ำก็ออกแล้วค่ะ
อ๋อครับแต่อันม่มม่มแรงบ่ปีที่แล้ว
ม่มค่ะ
ม่ม
ม่มแล้ง
คือดูดจังซี่หมดมือคือกัน
ค่ะ
กะบ่บ่มีแห้ง
บ่มีแห้งค่ะน้ำเพียงพออยู่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ากำลังคนนี่ล่ะบ่ บ่เพียงพอ
<laughs> ต้องหาเพิ่มเด้อผมว่า <laughs> เมืองพื้นที่ยี่สิบกว่าไร่นี่ต้องหาเพิ่มอีกผู้หนึงมาเด้อมาซอย
<laughs>
เห็นทั้งป่าไม้ทั้งอันเอ่อหม่องเห็นหน้าไว้ก็ต่างหากส่วนเอาส่วนส่วนที่เฮ็ดหน้านี่ประมาณจักไร่ส่วนที่เหลือนี่ยี่สิบภายในยี่สิบไร่นี่
ค่ะ ประมาณสิบ สิบเอ็ดไร่ สิบสองไร่เนี่ยค่ะ
ครับซ้ำนี่นี่พออยู่
อืมเพราะว่ามี มีปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนำ
อ่าครับแม่นๆงัวจักโตครับงัว
ประมาณ งัวห้าตัวค่ะ
อ๋อกับปลูกแถวแถวนี้หรืออยู่ทางอื่นงัวบ่เห็นในนานะเห็นในสวนนี่
อ๋อ เพิ่งให้เขาไปเลี้ยง อั่น ได้อาทิตย์หนึ่ง ที่แรกเลี้ยงเอง
อ๋อครับ
บัดนี้มันบ่มีเวลา อันนั้นอยู่ในสวนเพราะว่ามันต้อง
ก็คือว่าง่ายคือเอาตามกำลังเนาะ
เอาตามกำลังเพราะว่า
ก็ปล่อยเขาไปเลี้ยงแต่ว่าหญ้าเขามาเกี่ยวอยู่นี่
ค่ะ
แล้วแต่เขาสิเกี่ยว
ค่ะ แล้วแต่เขาสิเกี่ยว
ผู้เพิ่นเลี้ยงจ้างนั่น
เพิ่นอันนั้นให้เพิ่นเลี้ยง
<laughs> ครับตอนนี้เห็นต้นไม้เก่าๆพวกนี้ก็คือจงไว้บ่ได้ตัด
ค่ะ บ่ได้ตัด
แต่ก่อนพื้นที่แถวนี้เพิ่นว่าเป็นป่าบ่หรือจังได
ค่ะ เป็นป่า เป็น เป็นป่า เป็น มันสิมีโคลนมีหยังเนาะ ก็มาบุกเบิก เอารถมาดันมาปรับให้มันเป็นที่นา
อ๋อ ครับ
บัดนี้พอเป็นที่นาเฮ็ดนาไปตรงนี้มันก็อยากสูงแหน่จักหน่อย ก็เห็นข้างข้างนี่เพิ่นปลูกไม้เนาะ มันเหมาะสมก็เลยเออก็เลย
เหมาะสมมันมัน มันแนมึงแล้วมันร่มรื่นดี
ค่ะ
ใจก็มักนำเพื่อนแน่
ใจก็มักก็เลย
โอ้น่าสิมักตั้งแต่พร้อมเพื่อนเนาะ
<laughs> ตอนนั้นมันยังบ่ทันได้แบ่งกันเป็นสัดส่วนอิหยังจั่งใดเพราะว่า
อ๋อหมายถึงว่าบ่ทันได้อันนั้นเนาะทันได้
ค่ะบ่ทันได้แบ่งพี่น้องแบ่งหยังกัน
แบ่งกัน ตอนนี้การมาเฮ็ดแบบนี้เป็นจังไดนะครับในความคิดนี่มีความสุขบ่หรือจังไดหรือเป็น
ฟัง ค่ะ เรา
เว้าสู่พี่น้องฟังเบิ่ง
ก็มีความสุขอยู่ค่ะ คือเรา จั่งใดล่ะ อันนั้น เฮ็ดในสิ่งที่ ที่เรามักเนาะ
ครับ
เรา ถ้าเรามักอิหยัง เรารัก ทำในสิ่งที่ ที่ ที่รัก รักในสิ่งที่ทำ แล้วเราก็สิมีความสุขกับเขาค่ะ
ครับเห็นกกไม้เจริญเติบโตใหญ่ไปหน้าก็
เฮ็ดเศรษฐกิจ ค่ะ เราก็มีความสุข เห็นต้นไม้ใหญ่ขึ้นซุมื้อเราก็
ครับ
โอ๊ย ภาคภูมิใจว่าเราเฮ็ดได้เนาะมันสิได้
ครับ ตอนตอนเริ่มแรกๆนี่ที่ปลูกกกไม้ในงานนานี่เอ้ามีคนว่าจั่งใดแหน่บ่หรือทางอื่นทางอื่นเขามาเห็นเขาว่าจั่งใดแหน่บ่ครับหรือ
ก็มีอยู่ค่ะ บางคนเพิ่นก็บอกว่าปลูกเฮ็ดหยังน้อไม้ยางนา
ลงมือทำคือคำ
สิได้ขายก็บ่ได้ขายดอกเพิ่นว่า
อา
ลูกค้าก็ได้ขายอยู่บ่เพิ่นว่า
ตอ บ
แต่เราก็บ่ได้คิดคือเพิ่นเนาะ
ตอบหัวใจ
เราคิดว่าเรา
ครับ
ได้ทุกคำถา
บ่ได้คิดว่าเราสิขายเราเก็บไว้ให้ลูกหลานเรา
ครับ
ม
เพื่ออนาคตของลูกหลาน
ก็บ่แน่ก็บ่บ่บอกเพิ่นแหน่ว่าบ่แนมแหน่ข้างๆนี่ว่าซั่นมีแต่มีแต่คนมาหาเห็ดบ่ว่าซั่น
กี่รักกี่ฝัน กี่นิยาม
แม่นอย่างน้อยน้อยก็เป็นแหล่งอาหารให้ชุมชนเราเนาะ
ลงมือทำคือคำตอบ
คนปลูกบ่ได้กินแต่ชุมชนเราได้กินเราก็ ดีใจแล้วล่ะ
<laughs> เจ้าเจ้าของสวนซื้อเอาก็ได้
ลงมือทำคือคำตอ
ซื้อเอา
<laughs> อ้าว
เจ้าของสวนซื้อกินเอา
ครับตอนนี้ฝั่งโคกหนองนานี่ก็เห็นเปิดสปริงเกอร์ใส่หยังใครก็
บ คือคำตอ
ดูแลอยู่ส่วนนี้
บ
ค่ะ
ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะเพราะว่ามันแม่นหยังดอกครับกำลังผู้เดียว
กำลังผู้เดียวก็เฮ็ด
ผู้เดียวตอนนี้ก็
เท่าที่ไหว
สิ
เดินทีละก้าว
สิมานอนเฝ้าสิมานอนเฝ้าอั่นอยู่ที่ก็บ่ได้ ย้านผีหลอก
ย้านผีหลอก
<laughs> เห็นว่ามาปล่อยปลาไว้บ่เหลือ
บ่เหลือปล่อยสี่ห้าพันโตบ่ได้กินพอเม็ด
โอ้ย เกลี้ยกระสอบมาเอาเบิด กล้วยเกยยังบ่ล่ะกล้วย
เดือนดาวยังส่องแส
กล้วยพอได้อยู่พอยังอยู่ค่ะ
ง
อ๋อครับ
ปลานี่บ่ยัง
แสดงว่าเขามาหากับแกล้ม
บอกโลกเรา
ก็ปล่อยแบ่งกันกินเนาะครับเนาะ
ว่าไม่เดียวดาย
ก็อย่าว่ากัน เอาไว้มื้อใดพร้อมมีลูกมีหลานมาอยู่ค่อยมาเฮ็ดเรือนค่อยมาเลี้ยงใหม่แต่ซุมื้อก็พอได้กินอยู่
คลื่นยังกอดเม็ดทราย
ค่ะ
ในสานี่
แนบนอนมหาสมุทร
พอได้กินอยู่ พอได้กินอยู่
ครับ
แต่ส่วนมากก็พวก
อ้างว้า ง
กล้วยพวกหยังก็พอได้เฮ็ดบุญอยู่ ได้เอาไป
ครับ
และฝันอีกกี่ฝัน
ทำบุญทำหยังเฮ็ดโรงทานโรงหยังอยู่พวกกล้วย
เอาฝาก
อีกที่เรา
ฝากให้พี่น้องซุมโคกหนองนาหน่อยครับว่า
นั้นทิ้งความ
หันมาเฮ็ดแบบนี้กับอยู่เฮ็ดนาซื่อๆนี่ เป็นจั่งใดแตกต่างกันจั่งใดฝากให้คิด
ไม่จริงสักครั้ง
กับพี่น้องมื้อครับฝากความคิด
เราไม่กระทำให้เป็นจริงดังใ
เราเฮ็ดนาอย่างเดียวเนาะ มัน
ครับ
จ
เราก็ ก็ขายข้าวปีละเทื่อแต่ถ้าเราเฮ็ดผสมผสานเฮ็ดหลายหลายอย่างปลูกหลายหลายอย่าง
ถ้าก่อความกลัว ปั้นเป็นความกล้า
อย่างน้อยเราก็
ถึงไกลสุดตา
มี
ไม่เกินใจ
จั่งใดล่ะได้
หมา
ได้มีแหล่งอาหารเนาะ มีสระมี
ครับ
ย
ปลา
ลงมือท
มีบักบักพร้าวบักม่วง
มี บักพร้าว บักม่วง
หน่อไม้
ำคือคำตอบ
หน่อไม้ มีหยังเราก็ได้กินหลากหลาย
อย่างอย่างขี้ร้ายบ่ได้ซื้อ
ลงมือทำคือคำตอบที่ใช่
ค่ะ บ่ได้ซื้อ
ก็ได้กินเจ้าของได้แบ่งพี่น้อง
ค่ะ
ครับการเฮ็ดแบบนี้เนาะเอิ้นเขาเอิ้นว่าสวนผสมผสาน
รักก็ยื่นดอกไม้ส่งให้
ครับแต่รู้สึกว่าผสมแรงก็คือต้นยางนานี่ล่ะผสม
ให้รัก แต้มโลกสวยงาม
<laughs> หลายคัก คิดว่าสิปลูกอีกบ่ครับยังคิดคิด
บ่ค่ะยังมีแนวคิดว่าอยากปลูกเพิ่มอีก
ลงมือทำคือคำ
เออเห็นว่าอีกสวนหนึ่งอยู่อยู่ไสนี่
อยู่ฝั่งห้วยสำราญ
ตอบ
ทุ่งไร่สำราญ
อ๋อครับเดี๋ยว
ตอบหัวใจ
สองไร่
เอาไว้โอกาสหน้าเนาะเดี๋ยวค่อยแวะมาเบิ่งกันใหม่คลิปนี้
ให้ทุกคำถา ม
ฝากความคิดให้พี่น้องส่ำนี้นะครับผมอ่าขอบคุณครับ
กี่รักกี่ฝัน กี่นิยาม ลงมือทำคือคำตอบ ลงมือทำคือคำตอบ คือคำตอบ